บานแล้ว บานแล้ว อุ้ย <laughs> มีเจ้าของด้วย เห็ดหนางัวพี่น้อง ป่าเห็ดส่วนตัว เห็ดหนางัว กำลังสิเกิด ตุปุติปิ ฝนชุกจังสี่นะ อะไรลูก โอ๊ย จำแม่ก็บ่ได้ ไปอยู่แตะโรงบาลเลยหมาจำบ่ได้ เห่าฮอดเจ้าของ ดอกงามบ่ งาม งามแท้งามว่า พวมสิเกิด บางนี่นะคะมันเกิดคักๆนั่น หลาย ปิ้ง ดอกหน้างัว ดอกใหญ่ๆ โอ้ย ไปหาหน่อไม้มาเมื่อย เหนื่อยจังเลย โอ้ย ฉันเหยียบแล้วเนี่ย โอ้ย เหยียบติ <laughs> เหยียบเปเหยียบเป็ด บ่เห็นเนาะ บ่ล้างยากปะโถบ่มีแต่ขี้ดิน นี่ไง พู้นน่ะ น่ารัก น่ารัก เป็นตาฮัก เป็นตาแพง ดอกตุมๆน้อยๆ มื้ออื่นนี่ก็บานเพ้อเวอร์โลดแล้ว พี่น้องเอ้ย เห็ดมันใหญ่ไวเนาะ เป็นตาฮัก เป็นตาแพง หมดยัง บ่ได้เอาแนวมาใส่ เอาใส่หมวก อยู่ใต้ใบตองก็มีอยู่เดะนี่ บ่ได้เคลียร์ มันบานก็บานไปโลดหวา เอาไว้เป็นเสื้อปีหน้าคือเก่า นั่น มีเจ้าของด้วย โอ้ เนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้ โนโนโน เยอะเลยวะ หลายหลายหลาย มานมานมาน เพิ่งสิเกิดบานดอกเดียว นอกนั้นตูมหมดเลย เดี๋ยวไปเปิดอุ้มเปิดใบตองก่อนพี่น้อง ส่ำนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวจั่งเบิ่งว่ามันสิได้หลายปานใด จ้า